โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับดีมเกมเมอร์เช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเลน carry กันนะครับผมผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นเลน carry ไหมเนาะ ก็ในคลิปเนี่ยอาจจะ น่าจะไม่ได้ยินเสียงแมวผมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้แมวผมมันมันอยู่ในห้องเนาะ ตอนนี้ก็ก็สมได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวผม จะมาเล่นเลน carry นะครับ แต่ถ้าว่า ตบกับโชคชะตาสักทีไหม ท้อว่ะ <laughs> รู้สึกท้อ ก็เลยได้เล่นเป็น support นะคะผมก็เลยเล่นเป็นพี่ต้นไม้นะคะผมก็วันนี้จะเล่นอะไรละเล่นพี่ต้นไม้นี่แหละ <laughs> ผม spoil ไว้ก่อนเลยครับว่าวันนี้ผมเหนื่อยมากๆเลยกับการเล่นนะครับกดแบบ skill ไม่ยั้งเลยครับผมกด skill ไม่ยั้งดูแลแวนแบบดีมากเลยในช่วงท้ายๆนะครับ คือแบบผมท้อผมเหนื่อยมากเลยทั้งท้อทั้งเหนื่อยนะครับแต่ก็ให้เขาเล่นไปผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกเนาะ ปกติผมจะเล่นดอเรียไม่ก็ อาญานะครับแต่ว่าวันนี้ผมมาเล่นแทงบ้างเนาะก็เลยหัดเล่นนะ สังเกตทีมผมดีๆว่าทีมผมไม่มี fighter ฮายาเตะ fighter เนาะ ไงคือฮายาเตะไป off นั่นแหละ ก็ ในคลิปนี้แล้วก็จะมาดูนะคะว่าผมจะเหนื่อยขนาดไหนก็ได้เวลาไปลุยกันเลย หวังว่าคงไม่เจอเทวนาถนะ ก็ขออนุญาตตัดมาตอนที่เกมเริ่มเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือผมนั้นน่าจะมีแววที่ว่าคลิปนี้น่าจะยาวน่าดู ผมก็เลยรีบตัดแล้วก็รีบจากนั้นแล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงเวลาที่ผมตัดเดี๋ยวมันคือเวลาสี่ทุ่มห้าสิบห้า โอเคเดี๋ยวก็เราจะมาช่วยเมดกันก่อนนะครับผมซึ่งตอนแรกอะผมไม่รู้กดไปทำไม ง่ายๆก็คือหัดเล่นนั่นแหละ หัดเล่น แต่ตอนท้ายด้วยแบบว่าไม่อยากจะพูด โอเคครับผมสังเกตเห็นเลนบนเขารู้สึกเหมือนเขาจะมีแววไปสองคนก็เลยจะไปช่วย ก็คือมีพี่เฉลมกับพี่ มาทอดของเรา <laughs> พี่เฉลม <laughs> พี่เฉลมเขาไปแล้ว ผมว่าผมตอนแรกผมเกิดว่าจะไปดูเมดต่อแต่ว่าเราดูเลนบนสักพักนึงแล้วก็ค่อยลงไปแล้วกันนะครับ ตอนนั้นก็ อันนี้ผมผมยืนนิ่งเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะแมวฮะแมวมันตื่นนอนนะ <laughs> ก็คือแบบแมวมันตื่นนอนแล้วมันเดินเพ่นพ่านนะครับ พยายามทำให้มันหลับต่ออยู่เมื่อกี้นี้แล้วก็กลับมาเล่นต่อ โอเค ก็ ดูสภาพแล้วช่วงเริ่มต้นเกมเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากหรอก ก็จะไปดูช่วงท้ายๆแล้วเนาะน่าจะ อันนั้นอยู่ คือตอนนี้ผมกำลังจะไปช่วยนาตายา แต่ว่าผมเห็นพี่ฉลามมาแล้วตอนนั้นผมแหลกพอดีก็เลย เออ สตันผิดคน <laughs> ขอโทษ ขอโทษนาตยานะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะกะว่าจะไปดูเลนล่างนะครับผมมีแววที่ว่าพี่ฉลามจะไปเลนล่าง โอเค ไป ไปกันเลย เราจะไปปกป้องแวนกันดีกว่า เนี่ยแหละ ต้นกำเนิดของแห่งการเหนื่อยที่สุดสำหรับชีวิตฉัน การเล่น support ไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้ <laughs> มันมาละสกอร์เห็นรูปสกอร์ตัวมาละ รู้สึกเหมือนเขาจะมีแววไปลาดนะครับผมก็เลย จริงๆผมเล่นต้นไม้ไม่เป็นนะทุกคน แต่ว่า ไม่แง่คือเขาน่าจะชื่อ Y'bneth ไหมถ้าจำไม่ผิดนะมันน่าจะลืมผมลืมชื่อไปแล้ว จริงๆผมเล่นไม่เป็นนะ แต่ว่า ผมหยิบมาเพื่อหัดเล่นนะ จะได้เล่นหลายๆตัว ก็ อ่ะ นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร และก็คือว่าเมื่อวานเนี่ยผมแบบโคตรท้อเลย คอสเพลย์อยู่ดีๆไอ้ไอ้เลยนะของคานาโอะไอ้ที่มันติดอยู่กับผ้าคลุมอ่ะ มันหายเข็มกัดหาย ถ้าหาไม่เจอก็เลยแบบ โอ๊ยเดี๋ยวค่อยหาแล้วกันเนาะ ก็คือสุดท้ายหาอีกวันหนึ่งก็หาไม่เจอเหมือนกันนะ ไม่รู้ไปไหนแล้ว น่าจะหล่นอยู่ในในห้องผมเนี่ยแหละแต่ว่า หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ น่าจะมีโอกาสที่ว่าเวลาผมเก็บห้องเนี่ยจะหาเจออยู่นะครับ ก็คือ มันแบบ คือผมจะคอสเพลย์มันก็คอสได้แหละแต่ว่ามันขาดชิ้นหนึ่งไง แล้วผมมาเพิ่งมาสังเกตในเกมว่า ตานี้พี่มวยของเรา support ผมก็ ฮะ what คืองงอยู่ตอนแรกว่าใคร support สุดท้ายก็มารู้อีกทีนะครับ ก็นั่นแหละ <laughs> ก็ไม่คิดว่าเขาจะมา support อะเนาะเราก็เลยไม่ได้ไปดูแลแวน ตอนนั้นผมจะ วิ่งไปฮิวเลือดให้พี่เขาแบบพี่เขาแบบวิ่งเร็วมากเขาเขาได้รองเท้าแล้วอ่ะ แล้วผมก็แบบ เอ้ย โอ้ จะไปฮิวก็ โอ้ยพี่แวนล้มด้วย โอเคกดฮิวไป มาแล้วคือในช่วงช่วงนี้เนี่ยก็คือผมเป็นช่วงเวลาที่ผมนั้นเรียนแล้วก็ ใกล้สอบแล้วก็เลยอาจจะ ฮะ ก็คือเมื่อกี้ผมไม่ได้หาเล่นๆนะทุกคนก็คือว่าผมงงจริงๆนะจู่ๆผมไปฆ่าพี่ฉลามเออ พี่ฉลามเออเขาได้ยังไง คือแบบผมแบบกดคือผมแบบกด ulti ค้างเอาไว้ แล้วก็กดอันนั้นไว้ด้วย เพราะว่า ผมกำลังแบบตั้งใจเข้า fight อยู่ไงก็คือผมก็สงสัยอยู่เหมือนกัน ว่าได้ยังไงนะครับ คือแบบ ผมก็งงอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้มันก็ใกล้จะใกล้จะเป็นช็อตที่ผมเหนื่อยที่สุดของการดูแลพี่ carry เราอย่างแวนนะครับผม มาดูกันดีกว่าว่าจะเหนื่อยยังไง ก็ผมก็ตีป้อมไปตามปกตินั่นแหละอ่ะ นี่พี่มอทอดมาแล้วอ่า คือกูสงสัยว่ากูมีติแต่กูไปกด <laughs> กดไม่ได้นะ เพราะว่าต้องรอคนเขาไอ้นี่ก่อน คือ อ่าแล้วพี่แรดมาอีก เอ้ย โดนกูเต็มๆเลย พี่วีล่ามาอีกเอ้ย แรดมากดอติคอยไป พี่หมอทอดก็มา ดูแลแบบสตาร์ทหน่อยอะ อ่ะเข้าไป กดแบบกดยั้งๆอะกดแบบไม่รู้อะไรแล้วอะพี่แวน ไปแทงวีล่าให้อีก โอ้ยค้าง กดฮิวให้ทันเวลา พี่แกจะเข้าอีกโอ้ยกดเข้าไปสตันอีกเออเข้าไป นี่ เป็นไงล่ะ เก็บสีมาเลยสิพี่ <laughs> เหนื่อยนะตอนกดน่ะเหนื่อยนะ คือเหนื่อยนะ แต่ว่าน่าจะไม่ได้เหนื่อยแล้วนะคะหลังจากนี้ก็จะเป็นการดันป้อมแบบปกติเลยแต่ก็เหนื่อยอยู่ดีนะคะเพราะว่า มันแล้วมันแบบคือมันกัดจังหวะไม่ถูกอะ ง่ายๆเลยกัดจังหวะไม่ถูก ก็เลยแบบ อาจจะเหนื่อยนิดนึง ผมเห็นคุณนาตาย่าเขา โดนนะคะตอนแรกอาจจะไอ้นี่แหละกะจะกันแหละแต่ว่า กดฮิวอันนั้นทันโอ้ my god ฉันทำได้ยิ่งไร คือไปคิดจะกดทันไงประเด็น <laughs> คือมันกดทันพอดีไงแล้วคือถ้าสมมติเมื่อกี้นี้กดไม่ทันนี่คือพี่แก คือสมมติพี่แกไม่น่าจะรอดนะ <laughs> พี่ฉลามพี่ฉลาม ไม่สิต้องเรียกว่าพี่เฉลิม ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมนั้นกลับมาพากย์ในอีกครั้งแล้วก็อาจจะพากย์ไม่รู้เรื่องบ้างนะทุกคนแล้วก็ ขออภัยกับการที่ห่างหายไปนานด้วยนะคะช่วงนี้ผมก็นั้นแล้ว หลังจากนี้ผมก็ได้ชัยชนะมาแบบโคตรจะเหนื่อย เฮ้ยทั้งดูแลแมวทั้งดูแลแวน เฮ้ยท้อ <laughs> โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะ หวังว่าเรานั้นจะได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปตลอดนะครับผมเพราะว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะคะว่าผมจะมาลงคลิปอีกทีตอนไหนด้วยนะคะหากหายกันไปนานมาก บ๊ายบายครับ